สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมคลื่น มุกดาหาร อาหารการกินนะครับ วันนี้ก็เจอกันอีกแล้วอาหารการกินนะครับ วันนี้เป็นประเภทปลานะครับผม ปลาหมอโค้นะครับผมเป็นปลาน้ำจืดนะครับ ถอดเกล็ดล้างทำความสะอาดแล้วก็บั้งเป็นริ้วๆแล้วนะครับผม วันนี้จะทอดนะครับผม ตามมาดูนะครับ น้ำมันในกระทะพร้อมนะครับผมน้ำปลาลงทอดนะครับ ระวังน้ำมันกระเด็นใส่นะครับ ตอนทอดปลานะครับ ทอดครั้งเดียวเลย น้ำมันเลยเยอะนะครับ ทอดไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าปลาจะสุกกรอบนะครับ ทอดปลาก่อนนะครับ ช่วงรอปลาสุกนะครับ เรามาดูเครื่องปรุงวันนี้นะครับผม ก็มีหอมแดงซอยนะครับ ผักชีฝรั่งต้นหอมซอยนะครับ พริกป่น ข้าวคั่ว น้ำปลาผงปรุงรสและผงนัวอูมามินะครับ น้ำมะขามเปียกคั้นนะครับด้วยน้ำต้มสุกนะครับ รู้แล้วใช่ไหมว่าครับว่าเมนูวันนี้คืออะไรนะครับผม คล้ายๆเครื่องลาบเลยนะครับใช่ครับผมเป็นน้ำจิ้มเครื่องลาบนะครับวันนี้ ก็จะเป็นปลาทอดจิ้มด้วยน้ำจิ้มเครื่องลาบนะครับผมน้ำจิ้มลาบนะครับ เครื่องปรุงก็จะประมาณนี้นะครับ ช่วงรอปลาสุกนะครับ เรามาปรุงน้ำจิ้มลาบกันซะเลยนะครับผม หอมแดงซอยลงไปครับ ผักชีหั่นแล้วก็ต้นหอมนะครับผม พริกป่นนะครับ ข้าวคั่วนะครับ น้ำปลานะครับ ผงปรุงรสและผงอูมามินะครับ น้ำมะขามเปียกนะครับ น้ำต้มสุกสักเล็กน้อยนะครับ เอาเคล้า น้ำจิ้มลาบของเรานะครับ น้ำจิ้มนี้เหมือนเครื่องปรุงทุกอย่าง เหมือนเครื่องปรุงลาบเลยนะครับ เป็นน้ำจิ้มลาบเลยวันนี้เรียกว่าน้ำจิ้มลาบนะครับ โอเคครับผมขอแตะดูนะครับ โหมาแล้วได้แล้วครับผม ครบเครื่องเรื่องลาบเลยนะครับ ครบเครื่องเรื่องลาบเลยโอเคครับน้ำจิ้มของเราพร้อมแล้วนะครับ ปลาเริ่มสุกกรอบแล้วนะครับ ปลาพักไว้ก่อนนะครับ แล้วมาจัดปลาทอดของเราเรียงบนจานนะครับ ขอบคุณเจ้าของปลานะครับที่มีน้ำใจแบ่งปลามาให้ คลื่นมุกดาหารนะครับ ไปวางขายได้ปลาเยอะนะครับก็เลยแบ่งให้ คลื่นมุกดาหารมา เป็นเมนูนี้นะครับก็เลยเป็นเมนูปลาทอดนะครับ ขอบคุณมากสำหรับเจ้าของปลาที่มีน้ำใจนะครับ จัดวางก่อนนะครับ และแล้ว น้ำจิ้มลาบของเรานะครับ ตักลงบน ถาดหลุมนะครับตรงกลาง
ปลาญาติพ่อเขามา ที่หมู่บ้าน
รูปร่างหน้าตา ประมาณนี้นะครับ ก็เพื่อคงความกรอบของปลาเราจะไม่ราดนะครับผมเราจะทาน ตอนที่เราจะทานเราจะตักน้ำจิ้มราดบนตัวปลานะครับผม เพื่อคงความกรอบของปลานะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับผม คลื่นมุกดาหารอาหารการกินนะครับ YouTube Channel กดไลค์กดแชร์ติดตามให้ด้วยนะครับผม สำหรับเมนูปลาทอดน้ำจิ้มลาบวันนี้ก็คงจะพอแค่นี้ก่อนนะครับผม ขอบคุณอีกครั้งสำหรับเจ้าของปลานะครับผมที่มีน้ำใจแบ่งปลามาให้คลื่นมุกดาหาร จึงกลายไปเป็นเมนูนี้ครับผมปลาทอดน้ำจิ้มลาบนะครับผม สวัสดีครับ